สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาทานข้าวกันค่ะ วันนี้เมนูไก่น้อยมีหมกหน่อไม้นะคะ แล้วก็ ต้มเอ็นค่ะเพื่อนๆ ต้มเอ็นแก้วนะคะ วันนี้ไปทำงาน <coughs> สายนะคะ ก็เลยได้ทานข้าวที่บ้านค่ะ ดูกระติบข้าวค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีลูกค้ารอบ สิบเอ็ดโมงค่ะ ปกติก็มี มีเช้าก็จะไปกินที่ร้านนะคะ แต่วันนี้มี สิบเอ็ดโมง ที่จริงก็มี เก้าโมงเช้าแล้วค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าลูกค้าจำวันผิดนะคะ ลูกค้าก็เลยมาเมื่อวานค่ะ ไก่น้อยก็เลยสบายเลยค่ะวันนี้ มีรอบ สิบเอ็ดโมง ไก่น้อยก็เลยไม่รีบค่ะวันนี้ต้มแซ่บค่ะเพื่อนๆ ต้มแซ่บเอาเอ็นแก้ว
Und schmeckt?
อืมค่ะเพื่อนๆ อืม เอ็นแก้วเปื่อยมากหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นนะคะเพื่อนๆ ไก่น้อยซื้อมาค่ะ ไม่ได้ทำเอง ร้านนี้ไก่น้อยเคยซื้อหมกไข่ปลามาแล้วมันอร่อย ติดใจค่ะ อืม หมกหน่อไม้ก็อร่อยค่ะเพื่อนๆ เม็ดสิวนะคะกินไหม เอาไหม
Mhm.
ว่าหม
Ich hab gegessen, ich auch nicht.
เอ่อ สามี อ่า อาหารเช้าเขาจะไม่กินพวกเนื้อนะคะ เขาจะไม่กินพวกเนื้อสัตว์ค่ะ เขาจะกินอาหารอ่อนๆค่ะเพื่อนๆอืมลูกสาวไปโรงเรียนนะคะ ทั้งสองคนค่ะ แม่เลยได้ทานคนเดียว ลูกสาวคนเล็ก มาอยู่เยอรมันได้ประมาณ หกเจ็ดเดือนนี่แหละค่ะ นางเรียนภาษาเยอรมันนะคะตอนนี้ โรงเรียนให้เรียนเยอรมันค่ะ เรียนภาษาเยอรมันปีนึงก่อนนะคะ แล้วค่อยเรียนปกติเหมือนเพื่อนๆเขา เขาจะเน้นภาษาค่ะ <coughs> อืม อร่อยค่ะ อยู่เยอรมันก็มีอาหารไทยกินนะคะเพื่อนๆ <coughs> แต่ว่า จะแพงอะค่ะ อาหารไทยจะแพงนะคะ ที่เยอรมันนะคะ ลูกค้าถ้าจะมานวด เขาจะทำนัดก่อนค่ะเพื่อนๆ นัดเวลาก่อนนะคะ เขาจะไม่เดินมานวดเลยนะคะ ไม่เหมือนทางเมืองไทยค่ะเพื่อนๆ เขาจะทำนัดก่อนค่ะ ช่วงนี้ที่ร้านลูกค้าเยอะอยู่นะคะเพื่อนๆ ไก่น้อยทำคนเดียวค่ะ ไม่มีเพื่อนร่วมงานนะคะ เปิดทำคนเดียวค่ะ เสียภาษีไม่แพง เพราะเราทำคนเดียว ถ้าเรา ทำกับเพื่อนก็ภาษีเพิ่มขึ้นค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็ร้านไก่น้อยก็เพิ่งเปิดใหม่ค่ะ เปิดได้ สิบเดือนนี่แหละค่ะ ไม่ถึงปีนะคะ ข้าวติดมือ ลูกสาวคนเล็กเขาจะ ไม่ค่อยกินอาหารฝรั่งนะคะ ขนมปังเขาจะไม่กิน แต่คนโตเขาจะกินแล้วค่ะ เพราะว่าเขามาอยู่ พร้อมกับแม่จะเข้าสามปีแล้วนะคะ นางก็จะเริ่มปรับตัวได้ เหมือนเด็กเยอรมันแล้วค่ะเพื่อนๆ คนโตนางเรียนหนังสือแล้วก็ เลิกเรียนนางก็ทำงานนะคะ นางทำงานหลังเลิกเรียนค่ะ ทำร้านนวดค่ะ นางก็จะมี เงินกินขนมนะคะ ซึ่ง แม่ก็จะ ไม่ได้ออกอะไร นางออกเองค่ะ ค่าตั๋วรถค่าอะไร นางก็เริ่มเก่งแล้วค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าเรื่องดื้อก็ยังดื้อเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ แต่เก่งอ่ะ เก่งขึ้นมาแล้วค่ะ ลูกสาวคนโตจบปีนี้นะคะ ปิด อ่า จะจบพฤษภามิถุนาเนี่ยค่ะเพื่อนๆ จบเรียนแล้วค่ะ แล้วก็ จะต้องเรียน เกี่ยวกับสายงานนะคะเพื่อนๆ สามปี ว่าเราชอบแบบไหน แล้วก็ต้องเรียนอย่างนั้น ถึงสามปี แต่ว่าช่วงที่ว่า เรียน เรียนฝึกงานอ่ะ ก็ได้เงินเดือนนะคะ เขาให้เงินเดือนค่ะ แต่ก็ได้ไม่เยอะ นางจะเรียนอะไรไม่รู้ค่ะ นางบอกแม่ว่า นางจะเป็นผู้ช่วยพยาบาลนะคะ นางชอบ แม่ไม่ได้บังคับค่ะ แล้วแต่นาง นางจะชอบแบบไหน ไม่บังคับ แล้วแต่ เขาเลือก อืม อร่อยค่ะเพื่อนๆ ต้มแซ่บ ไก่น้อยซื้อเอ็นแก้วมา โลละสิบกว่าออยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จ้างเขาต้มด้วยค่ะ ไก่น้อยไม่มีเวลาต้มค่ะ เพราะว่าอยู่ร้านนวดเนาะ ก็เลยจ้างให้เขาต้ม เขาเอาแปดออยค่ะ ค่าต้ม แล้วเขาก็ต้มดีค่ะ เปื่อย แล้วก็ไม่มีกลิ่นคาว ไม่รู้เขาต้มยังไง อร่อยค่ะ เอ่อ มีเพื่อนคนไทยที่มาอยู่นี่นะคะ อยู่ใกล้ๆกัน ลูกค้ามีนัด อาทิตย์หน้าวันจันทร์ค่ะ ลูกค้าโทรมาขอเลื่อนนัดนะคะ เพราะว่า ลูกค้าไม่ว่าง วันนี้เยอรมันอากาศไม่หนาวนะคะเพื่อนๆ สามองศาค่ะ หิมะยังไม่ตกเลยค่ะ ปีก่อนนั้นหิมะตกแล้วนะคะ ช่วงนี้ได้ไปเล่นหิมะแล้ว ไก่น้อยอร่อยต้มแซ่บค่ะเพื่อนๆ จะเข้าสามปีแล้วค่ะ ไม่ได้กินนะคะ อร่อยมาก สิบเอ็ดโมงอ่ะ แต่เราจะต้องไปถึงร้านสิบโมงค่ะ จะต้องไปเตรียมเทียนให้ จุดเทียนนะคะ ให้น้ำมัน อุ่นค่ะ เพราะว่าเวลาเรานวดลูกค้าอากาศมันหนาวเนาะ เทียนเรา จะต้องจุดไว้ ให้ ให้น้ำมันมันอุ่นนะคะ มันจะได้ไม่ทำให้ลูกค้าหนาวนะคะ เพราะว่า ลูกค้ามานวดน่ะ เขาจะต้องถอดเสื้อผ้าแล้วก็เหลือแต่กางเกงในค่ะ เพื่อนๆ เราจะต้องไม่ให้เขาหนาวนะคะ เดี๋ยวเขาจะคอมเพลนเราได้ค่ะเพื่อนๆ ร้านไก่น้อยเปิดได้ประมาณสิบเดือน สิบเอ็ดเดือน ถือว่าลูกค้าโอเคนะคะ มันเป็นเมืองเล็กๆค่ะ มันไม่เมืองใหญ่เนาะ ลูกค้าก็เลยไม่เยอะ แต่ก็พออยู่ได้ค่ะเพื่อนๆ ค่ากับข้าวลูก แล้วก็ส่งให้พ่อกับแม่ที่เมืองไทยใช้มั่ง เล็กๆน้อยๆเนาะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ไก่น้อยขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ไก่น้อยด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ไก่น้อยได้ทำคลิปไปให้เพื่อนๆดูค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า